สวัสดีครับผมพีเพนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ ในการเปิดตัว iPhone 13 นะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนั้นแล้วครับผมจะเปรียบเทียบดูว่า iPhone 13 และ iPhone 12 มีความแตกต่างกันยังไงนะครับผม จะมีสีม่วงเพิ่มเข้ามาครับ นอกนั้นสีจะมีความใกล้เคียงกันนะครับ สังเกตไหมครับว่าสี blue นะครับ สี blue จะเป็นสีที่อ่อนกว่าเจ้าตัว 12 ครับใน 13 นะครับ แดง นี่ครับ แดงก็เป็นสีที่เข้มกว่านิดหน่อยนะครับผม แล้วก็จะมีสีใหม่นะครับ ก็คือสีตรงนี้นะครับ เป็นสี pink นะครับผม สี pink นี่จะสวยกว่าเดิมครับผม ผมว่าสี pink นี่มันน่ารัก หน้าตาผมว่ามันเหมือนเอเลี่ยนนะครับผม สังเกตดีครับ มันเหมือนแบบเฉียงๆดีครับ บริเวณกล้องจะมีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กับเจ้า iPhone 12 นะครับ ก็จะมีความแตกต่างก็คือกล้องมันจะเฉียงกับกล้องแนวดิ่งครับผม ในส่วนราคาครับ ราคานี้เปิดตัวมา เกือบเท่ากันครับ ในส่วนของเจ้า iPhone 13 นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ราคา Thai นะครับ 29,900 บาท ก็เกือบเท่ากันครับ ไม่แตกต่างกันมากครับกับราคา ในส่วนของหน้าจอครับ ใช้สเปคเดียวกันเลยครับ หน้าจอขนาด 6.1 นะครับ Super Retina XDR เหมือนกันทุกประการครับ รองรับคลื่น 5G ครับ มีเลนส์นะครับ ก็คือเลนส์ Ultra Wide และเลนส์ Normal เหมือนกันเลยครับ แล้วก็มีการสั่นที่ดีขึ้นครับผม แล้วก็การซูมก็ซูม 2 เท่าเหมือนกัน CPU ในส่วนของ 13 นะครับ จะใช้ CPU A15 Bionic ครับผม ในส่วน 12 ก็จะใช้ CPU A14 Bionic ในส่วนของ CPU นี่ผมว่ามันก็ มากขึ้นประมาณ 40% ครับ กับความเร็ว 40-50% ในส่วนของ GPU ก็ปกติ iPhone 13 Pro Max จะ 5 core แต่ตัวนี้ใช้ 4 core นะครับ ก็คือเกือบเท่ากับรุ่นเดิมครับ ในแบตเตอรี่นะครับ จะใช้งานได้ยาวนานขึ้นก็คือเห็น Apple เคลมว่า 1 ชั่วโมงครึ่งครับ มี Face ID แล้วก็กันน้ำได้เหมือนเดิมครับ ทุกประการครับ สเปคเหมือนเดิม แล้วความจุจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในราคาที่เท่าเดิมนะครับ ก็คือตัว 29,900 บาท ปกติจะเป็น 64 จิกใน 12 นะครับ แต่ 13 จะเป็น 128 จิก ก็คือคูณ 2 จากเดิมครับ ถือว่า สเปคดี แล้วก็ได้ความจำเพิ่มครับผม ในส่วนหน้าจอนี่ผมไม่ขอพูดอะไรมากครับ เพราะว่ามันเป็นสเปคเดิมกับ 12 กับ 13 หน้าจอทุกอย่างเหมือนกันครับ 6.1 หน้าจอ OLED เหมือนกันครับ นี่เลยครับผม แต่หน้าจอไม่ใช่ 120 เฮิรตซ์นะครับ ใช้ 60 เฮิรตซ์เหมือนเดิมครับ body เครื่องทุกอย่างครับใกล้เคียงกันครับผมแต่เคสผมยังไม่รู้แต่ตรง body ตรงเลนส์กล้องนะครับผมมันจะมีลักษณะที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยครับผมจากตัวเดิมนะครับ ในส่วนการสั่นการพัฒนาในการอัดวิดีโอถือว่าดีขึ้นครับมีหมวดการดูหนังหมวดการทำแบบว่า ทำแบบ การซูมหรือว่าการใช้ไมโครที่ดีขึ้นครับจากรุ่นเดิมที่เป็น 12 นะครับผม นะครับ กล้องหน้าเหมือนเดิมครับ 12 ล้านพิกเซลครับไม่มีอะไรแตกต่างกันครับการใช้ฟังก์ชันทุกอย่างขึ้น 5G Wi-Fi 5 Wi-Fi 6 เนี่ยครับ Bluetooth 5.0 5G สามารถรองรับขึ้นได้เหมือนกันทุกอย่างครับมี Face ID มีการปลดล็อกทุกอย่างครับมีความใกล้เคียงกันครับกับเจ้า 13 หรือว่า 12 ผมว่าลักษณะมันใกล้เคียงกันมากครับกับเจ้า body แต่รอยบาดเห็นไหมครับรอยบาดมันจะเล็กลงจากเดิมครับตามที่ข่าวลือออกมาเลยครับว่ารอยบาดมันจะเล็กลงจากเดิมนะครับดังนั้นผมจะขอจับตัวจริงก่อนจะมาพูดว่ามันเป็นไงบ้างครับว่ามันสวยหรือว่ามันเป็นไงบ้างครับสำหรับสีใหม่ผมว่ามันก็สวยดีนะครับใครที่มี 12 ผมว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันมากมายครับแตกต่างกันแค่ตรงหน้าจอที่มีรอยบากที่บางที่เล็กลงแล้วก็ข้างหลังกล้องนะครับก็คือกล้องมันจะใหญ่ขึ้นแล้วมันจะเป็นเฉียงๆนะครับสำหรับตัว 13 นะครับสำหรับผมก็จะมาพูดเปรียบเทียบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ